สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพบกับผมอาจารย์อังกูลปาพันธ์ครับ แล้วก็
อาจารย์ชนจิลาสัมพุทธานนท์ค่ะ
ครับวันนี้วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูครับเราจะมาเปิดโลกอาชีพครับท่านอาจารย์จุติลาวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอโนนสังค่ะ เราอยู่ที่ประตูสู่หนองบัวลำพูค่ะวันนี้
ใช่ครับนะฮะที่โนนสังเนี่ยเราจะมีพื้นที่หนึ่งก็คือเขื่อนอุบลรัตน์แล้วที่นี่ท่านอาจารย์รู้ไหมครับว่ามีของดีอะไรบ้าง
แอบเห็นค่ะ มีน้ำเยอะเลย
น้ำเยอะเลย
แสดงว่าตรงนี้ต้องมีปลาแน่นอน
นั่นแหละครับวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำอาชีพอาชีพหนึ่งครับแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูด้วย อยากรู้วิธีการทำไหมครับ
อยากรู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า
ค่ะ
เราจะมาไปดูอะไรกัน
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูนะคะดิฉันนางสาวชนจิราสัมพุทธานนท์ค่ะ แล้วก็แม่
สมนึกวรนามค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักแม่คะกลุ่มอะไรนะคะ ที่นี่เราเรียกว่ากลุ่ม
กลุ่มปลาแปรรูปค่ะแม่สมนึกค่ะ
กลุ่มปลา กลุ่มปลาแปรรูปแม่สมนึก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แม่คะทำไมถึงคิดจะมาทำปลาตรงนี้
คืออาชีพมันอยู่รอขอบเขื่อนไหมค่ะ อยู่ติดเขื่อน นอกจากเฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วก็หมดนาให้นาหน้าแล้วก็มาเฮ็ดทำอาชีพเสริมไหมค่ะ
ค่ะ
คิดคนว่าเฮ็ดจังไดจังสิมีอาชีพเสริมหลายๆในหมู่ชุมบ้านหมู่บ้านในชุมชนเฮา
ค่ะ
ชุมชนเฮาค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนแม่ก็เฮ็ดปุ๋ยเป็นกลุ่มปุ๋ยอาชีพปุ๋ยเป็นประธานกลุ่มปุ๋ย
ค่ะ
ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยแนะนำมาเฮ็ดกลุ่มป่าอีกแน่เพราะว่าแม่สมนึกนี่เคยพาเฮ็ดกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มอาชีพหลายๆอย่าง
ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีวิไลชุมชนเข้ามาส่งเสริมทักษะตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
แม่น
เมื่อตอนไหนคะแม่
บางวันที่หยังเหรอ
29 เนาะประมาณ 29 สิงหา
ค่ะสิงหา
ค่ะ ที่เดือนสิงหาเราก็ได้มีทางวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูของเราค่ะ
มาส่งเสริมมาสนับสนุนเอาอุปกรณ์และก็มา
ได้ ค่ะ สอนค่ะส่งเสริมวิธีการทำให้
สอนอีกสอน ค่ะว่า มาเสริมว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้
ค่ะ ให้มันถูกสุขลักษณะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอ๋อ
ค่ะสุขลักษณะค่ะ
วิธีการทำปลาอาบแดดของแม่เป็นยังไงบ้างคะ
คือขั้นแรก เอาปลามาจากประมงซื้อปลามาจากชาวประมงเพิ่นนี่เนาะ ก็นำปลามาแช่น้ำใส่น้ำแข็งใส่ถังไฟเบอร์ไว้ใส่น้ำแข็งพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มา นำมาไอ้สำหรับอุปกรณ์เฮาก็มีถาดมีเขียงมีมีดมีกะละมังเล็กใบน้อยเวลาเราตักปลาขึ้นมาก็มาใส่กะละมังมีน้ำแข็งพร้อมค่ะ
อื
ต้องใส่น้ำแข็งทุกที่เพราะว่า
ม ค่ะ
เวลาเฮาขอดเกล็ดปลาคั่วปลาแล้วนำปลามาขอดเกล็ดก็มาคั่วมาแหวะใส่เอาเหงือกออก
ค่ะ
แล้วก็ขูดท้องออกร้อนๆแล้วก็ไปทิ่มลงในกะละมังที่มีน้ำแข็งคือเก่า
ค่ะ
ก็คือจังละแช่น้ำไว้แล้วก็ไปล้างสองน้ำ
ค่ะ
ใส่ตะกร้าพักไว้
อืม
สะเด็ดน้ำแล้วจังเอาใส่ถุง
ค่ะ
แพ็คแล้วก็ไปใส่ในถังไฟเบอร์เอาน้ำแข็งโปกกบไว้มื้อรุ่นจังเอามาเฮ็ดพอตื่นเช้าขึ้นมาเฮาก็มาล้างอีกเทื่อนึง
อืม
มาล้างซาวน้ำใส่ตะกร้าให้สะเด็ดอีก
ค่ะ
ก็มาพักไว้ให้น้ำหมด ตอนที่เฮาพักปลาไว้นั่นเฮาก็มาเอาน้ำผสมเครื่องปรุงเฮาพวก ชูรสเกลือน้ำตาลคือเอามาชั่งมึงว่า น้ำหนักปลา10 กิโลนี่ต้องใส่เกลือเท่าใด น้ำตาลเท่าใดชูรสเท่าใด แล้วก็มาผสมรวมในหั่นผสมรวมในน้ำสิ4 ลิตร10 โล4 ลิตร4 ลิตรเฮาก็คนไปให้เกลือให้น้ำตาลให้น้ำชูรสละลาย
อืม
นี่คือ การตากปลาวงนะคะ
ปลาตัดหัว
หลังจากล้างเรียบร้อยแล้ว
จะล้างเรียบร้อยแล้วจะทำการตากก็คือตาก เริ่มจากจุดนี้และเวียนทับไปทางขวานะคะจำเป็นที่จะต้องแวะตรงนี้ ให้ได้เยอะที่สุดเพราะมันต้องได้ทับกันแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ นี่คือลักษณะของปลาวงค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะ เราไปดูวิธีการผลิตมาแล้ว เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่าย เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยาก มีเคล็ดลับนิดหน่อยใช่ไหมคะแม่เคล็ดลับของเราก็คือ
ค่ะ
1 ต้องสะอาด
ใช่ค่ะ
2
สะอาดรสชาติดี
ความสดใหม่ค่ะเน้นย้ำมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงตรงนี้ก็แม่ก็บอกแล้วว่ามันเป็นการช่วยเหลือชุมชนโดยแท้จริงนะคะก็อยากฝากไว้นิดนึงใช่ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะฝากด้วยค่ะ
เพื่อชุมชนโดยแท้จริง อยากให้ช่วยกันสนับสนุนเพื่อยกระดับเศรษฐกิจสู่ อนาคตไปภายภาคหน้าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมว่าปลาอาบแดดเนี่ยทำโดยชุมชน
ค่ะ
เพื่อชุมชนนะคะ
ค่ะ
แล้ววิทยาลัยชุมชนของเราก็ต้องการยกระดับให้สู่ไประดับ สังคมต่อไปนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ต้องขอบคุณแม่มากเลยนะคะ และก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ได้มาสาธิตในวิธีการผลิตปลาอาบแดดเมืองโนนสังนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ เมืองโนนสังค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ เรามีอีกหลายรายการที่จะมาแนะนำให้ท่านได้รับชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ